สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบนาฬิกา ทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจ สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ท่านแม่ทัพภาคที่สี่ก็เดินทางมาให้กำลังใจผู้ป่วยยาเสพติด พร้อมกับเดินหน้าขับเคลื่อนชุมชน CBTx อย่างจริงจังด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนะคะใกล้ๆกับสวทปัตตานีนี่เองนะคะ พลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ ท่านมาในฐานะของผู้อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัด ชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งก็เดินทางมาพร้อมกับคณะนะคะท่านก็ได้ไปติดตามความคืบหน้าให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยยาเสพติดนะคะที่มีอาการรุนแรงต้องเข้ารับการบำบัดรักษาค่ะก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองเข้าร่วมพูดคุยแล้วก็มาหารือแนวทางการขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดด้วยนะคะโดยเฉพาะการนำผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงก้าวร้าวเข้าสู่กระบวนการบำบัดอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร็วเพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยไปทำร้ายผู้อื่นนะคะหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายกับชุมชนได้ค่ะพลโทศานติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะคะท่านก็บอกว่า ก็ได้มาติดตามความคืบหน้าให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดรักษาด้วยนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้ร่วมกับโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีค่ะก็จะรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดยาเสพติดจากจังหวัดต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าสู่ระบบการรักษานะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ดำเนินการมาเป็นที่ยอมรับของทั้งผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนแล้วนะคะ โดยพวก โดยทุกภาคส่วนนะคะก็ได้ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะที่จะค้นหาผู้ที่ ติดยาเสพติดนะคะแล้วก็กว่าจะพูดคุยนำตัวเข้ารับการบำบัดรักษาแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะแล้วก็ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่ได้เห็น ผู้ที่ได้รับการยอมรับแล้วก็นำตัวเข้ารับการบำบัดเนี่ยท่านก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะได้เห็นแววตาแห่งความสุขของผู้ปกครองแล้วก็ได้เห็นคนในครอบครัวเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะที่สามารถคลายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่ะแล้วท่านก็ยังบอกขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนการทำงานร่วมกันในการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ด้วยค่ะสำหรับการดำเนินการในอนาคตต่อไปนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ ก็จะมีแผนต่อยอดแล้วก็ขยายผลการขับเคลื่อนโครงการ CBTx ชุมชนบำบัดครอบคลุม แล้วก็จัดตั้งศูนย์ Take Care ผู้ที่ เป็นผู้ป่วยยาเสพติดนะคะ แล้วก็มีการตั้งทีมติดตามผู้ป่วยรวมถึงประสานความร่วมมือไปยังสถาบันปอเนาะโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนะคะ ให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกับโรงพยาบาล แล้วก็ก่อนที่จะส่งกลับคืนสู่ชุมชนต่อไปเนี่ยก็จะต้องได้รับการพูดคุยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องนำหลักศาสนาอิสลามเนี่ยเข้ามาร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติสุขค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะเวลาของรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ทีมงานช่างเทคนิคในวันนี้นะคะ คุณมิตรแวร์ฮามะค่ะนำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนายนิพัฒน์เพชรละมนดิฉันจีธาพันธ์สุวรรณกุลนะคะ คงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เราจะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณจนถึง สิบนาฬิกาค่ะทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ และทางเพจสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ